นะครับ วันนี้ก็วันที่ 19 พฤษภาคม 2567ท่านผู้ชมเนาะที่ดู คลิปกะดูวันดูปี วันเดือนปีพร้อมเนาะ ว่ามือใดปีใดบางทีผู้ลงคนไปเบิ่ง4 5 6 ปีที่แล้วโทรมาสอบถามบ่แม่นนะครับนะ มันราคาแต่ก่อนมันก็ค่อนข้างแพงซุมื้อนี่ก็ถูก ของผมเฮงแต่ถูกอีกเปรียบเทียบราคาได้เลยนะ อันนี้ก็จะลงที่ผมบอกนั่นแหละที่ผมบอกนั่นแหละที่อัดคลิปเจาะบาดาลไปเมื่อล่าสุดนั่นแหละ ก็คือเป็นปั๊ม PYPP 1000 วัตต์รถเป็น 1 นิ้วนะครับ1 นิ้ว1000 วัตต์เป็นตัวผอมนะครับ ใช้แผง550 วัตต์2แผงนะครับ เป็นลองกินี่ครับผม ตัวนี้ head นะครับ head ได้54 เมตร head สูงสุด54 เมตร แต่ผมจะลงไป ที่80 เมตรนะครับ80 เมตร PYPP 1000 วัตต์นะครับ PYPP 1000 วัตต์เนาะPYPP 1000 วัตต์นะครับผม เนี่ยขนาดนิ้วครึ่งแต่ว่าลดเป็นเนี่ย1 นิ้วนะครับ1 นิ้ว ลงไป ต่อเรียบร้อย เตรียมพร้อมลงตัวนี้ก็คือให้จ่าหมู test ก่อน เสียให้รู้ว่าลงปั๊มตัวนี้นะครับเรามาเบิ่งน้ำไหล สองแผง แต่ผมเคยไปใส่แบบอันนี้คือสองเสามันสิหนึ่งง่ายต่อการตั้งนะครับง่ายต่อการตั้งแต่ว่าข้างบนนี่ขุดง่ายลงลึกเลยนะ ผมเคยไปใส่3แผงนะครับเคยไปใส่3แผงเลยนะครับเสาเดียวนะครับบ่แม่นเสาเดียวขอไปสองเสาแบบนี้แหละ ไปใส่3แผงสองเสาแบบนี้แหละครับเหล็กก็ว่าในหนาเลยนะ ยิ่งหนาเลยเดี๋ยวมาเบิ่งตอนติดตั้งอีกทีนึงนะครับผม นี่ครับกล้อง control แบบนี้เลย1000 วัตต์ PYPP นะครับ นี่นะครับ นี่เสิร์ชป้องกันนะครับเสิร์ชกันฟงกันฟ้าเสิร์ชดินเสิร์ชกาวเดี๋ยวมาลงอีกทีนึงนี่สายแผงนะครับ นี่ แผง550 วัตต์ของล่องจีด้านเดียวพร้อมนะครับด้านเดียวเพราะว่ามันบ่แม่นสันไทยสันหยังเอาเลยเอาด้านเดียวใส่เพิ่นไปเลยนะครับนี่550 วัตต์เนาะ550 วัตต์นะครับ เป็นด้านเดียวนะครับ mono half cell เนาะ นะบักใหญ่เลยนะครับผม นี่ นะครับ นี่ผมจะใส่ แค่สองเสามาเบิ่ง บ่มีลมมีเหงยแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ เขามาเจาะกันหลายเนี่ยอยู่ในป่ายางพุ่น เจาะเบิด 70,000นะครับ ในน้ำซีหุ่นไหลจอดๆเพราะหาหน้าที่เบิดนะครับ แล้วก็ทีมงาน มาเจาะทีมงานใหม่มาเจาะอยู่พี่อีก เพิ่นมาเจาะกันอยู่เฟอร์นิเจอร์เนาะให้เบิ่งว่ามันก็คำบ่ได้อัดวิดีโอให้เบิ่ง นี่เฟอร์นิเจอร์สร้างใหม่อยู่นี่ นะครับ พูดนี่กำลังสร้าง นะครับในน้ำที่หุ่นไหลจอดๆแต่เพิ่นสูบใส่ถังเอาเห็นบ่ครับถังน้อยๆนี่ ถังที่อยู่ตรงนี้เนาะนี่ นี่ครับถังน้ำเนาะมีรถ เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์กำลังสร้างเพราะว่าต้องใส่น้ำกระแสในการนั่นแหละครับฉาบปูนฉาบหยังเพิ่นนั่นแหละ เนาะ โอ้ซูมได้ไกลกันเนาะโทรศัพท์ ใหม่ นะครับอ่ะแอดไลน์เบอร์ใหม่นะครับ ท่านที่สอบถามพูดคุยเนาะ แอดไลน์เบอร์ใหม่นะครับที่เบอร์ ของกันตภณนะครับที่เบอร์ 0962844450 นะครับ เบอร์เก่าก็โทรได้ตลอดนะครับเบอร์เก่าเพราะว่าสิเป็นเบอร์ไลน์เก่าก็โทรได้ตลอด2เบอร์ในเครื่องเดียวกันเลยนะครับโทรได้ตลอดโทรเบอร์ใดก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผม ว่าให้ลงปั๊มตัวใดให้เบิ่งซื่อๆนี่ครับเจาะไป120เมตร ทะลุนะครับทะลุตาน้ำเลยทะลุตาน้ำดีเลยทะลุตาน้ำไง พี่หมูมีไฟฉายไหม ส่องเบิ่งน้ำ มองเห็นน้ำเลยครับ ถามว่าน้ำดีเจาะไปลึกบ่คือบริเวณพื้นที่เนี่ยบริเวณแบบ เสี่ยงต่อการได้น้ำแน่นอนบริเวณนี่เพราะว่าเจาะไปหลายบ่อละมันจะมีโรงยางอยู่หันกับน้ำบ่ค่อยดีนะครับ เจาะไปยางลึกเลย อันนี้ผมซัดไป120เมตรบัดนี้ ทะลุหินตาน้ำไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหน่อยจักหน่อย ไหนมีแสงมีแฟลชไหม เพราะว่ามาส่องอยู่ประมาณ20เมตร เจมีไฟฉายหลังรถมีอยู่ตัวหนึ่งไฟฉายไหม หามาข้างหน้าอยู่หลังรถมีอยู่3อันอยู่ครับแต่ได้ชาร์จหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ยางเบาะ แข็งเขาออกมาเดี๋ยวเฮียใส่รถด้วย ขึ้นบนแล้ว เห็นไหมนะ บ่มี
กูลงไปให้ตัวอ้วนชาติ ยังไม่อยากขึ้นแล้ว
อยู่20เมตรครับเดี๋ยวผมสิย่อนหินให้เบิ่งเขาเดียวนะย่อนดินให้เบิ่งเด้อฟังเสียงเด้อ นี่เห็นปะ นี่ครับแป๊บเดียวนะ อยู่มาถึง20เมตรดีซ้ำเบิ่งน้ำนะ นี่ครับแป๊บเดียว นะครับ บ่พอหาวินะครับตามเลยนะครับผม อันนี้ผมเห็นแต่ว่าฟังจากเสียงความเร็วของหินนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาชมกัน ตอนนี้ก็เดี๋ยว ลงปั๊มยังๆแล้วเขากันเดี๋ยวมาต่อคลิปอีก ครับวันนี้ก็คือเก่าแหละตะเวนตกดินแล้ว5 โมงกว่า 17 นาฬิกากว่าเอาเรามา test กัน PYPP 1000 วัตต์ลงไป80เมตรท่อ1นิ้ว นะครับ switching นะครับพี่น้อง switching นะครับ550 วัตต์อยู่ที่ ยังไม่ตกโหลดอยู่ที่108โมเมนถ้าแผงปกติเนาะอยู่ประมาณนี้แหละ ตกโหลดก็อยู่ประมาณ
บอกเจ้าแล้วเป็นบ่
7-80 7-80 ดูนะครับ 7-80 วัตต์ดูกระแสบอดี้ผมใส่ switching นะครับแบตเตอรี่ลูกเดียวใช้ test ในรถเอาไปกด off อีก
ตัวนึงอยู่ไหนวะ
กด off อีกนะครับดู เนี่ยครับ 2,400 2,500 รอบ กระแสอยู่ 7 แอมป์ถ้าแดดก็ได้ประมาณนี้แหละครับ 7-8 แอมป์ประมาณนี้แหละ นี่วัดเพราะว่ามัน switching แล้วมันได้น้อยกระแสน้อย 88 โวลต์อ่ะตกลงประมาณ 7-80 นี่แหละ อ่ะ นะครับ นี่นะครับ เจาะ120นะครับว่าได้น้ำดีขนาดไหน อันนี้เราไม่โชว์อันนี้มัน นี่ยานมันเปื้อนเนาะพี่ครับพี่น้อง เป็นบ่อนี่นิ้วหนึ่งนะครับนะเบิ้ง เดี๋ยวผมเอาจนใสอันนี้คือน้ำเขาล้างบ่อน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมเอาจนใสเลยออกมาใสคือน้ำบาดาลจริงนะครับแต่ว่าไฟแบตเตอรี่ผมมันสิไหวบ่แค่นั้นแหละ ดูนะครับ นี่ หัวพุ่นแล้วหัวผมพี่น้อง เอาลุงยัดเลยใหญ่มันตัดระบบเดี๋ยวมันสิแบตมันสิสะดุด ยัดรถ เอาจนใสแล้วครับ นี่ครับ PYPP นะ1,000 วัตต์ head อยู่ที่54นะครับลงไป80เมตร head สูงสุดของปั๊มคือ ลงได้แค่54แต่เป็นนิ้วครึ่งนะตัวนี้ผมลด เป็น1นิ้วนะครับลงไปที่80เมตรนะครับ80เมตรคือ40ท่อนนะครับ1นิ้วนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือยัดพุ่งๆพี่ อย่ามันเปื้อนอย่ามันเละ ลองแล้วใช่ไหม แบตหน่วยเดียวเนาะ โอ้เฮ็ดจังไดพี่น้องสตาร์ทรถป่ะ นี่ครับ โอ้ เบรกเกอร์ควันขึ้นเลยพี่น้อง ปั๊มน้ำกินเห็นไหม ควันขึ้นเลยนะ <laughs> ลองจนมันตัดหมดแล้วเพราะว่าผมใส่งาน เจาะเฮ็ดงานเบิดมือนี่ ควันขึ้นห่วยๆนี่แหละผมถึงบอกว่า ปั๊มน้ำเป็นอุปกรณ์ที่กิน ไฟมากกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป 2-3 เท่านะครับมันกินอย่างนี้ นะจ๊ะ <laughs> ที่บอกให้หลายคลิปก็บอกจับกระแสให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวถ้ามันตัดไปเอาผมอยากให้จนน้ำใสครับพี่น้อง ตอนนี้มันควนห่วยๆไปเลยนะครับ เอาแล้วควนห่วยๆไปแล้วพี่น้องเอ้ยนะ เราอยากให้เห็นน้ำใสกันนะครับว่ามันได้น้ำดีจริงไหม นะครับตอนนี้คือน้ำที่เขาล้างบ่อแล้วก็น้ำที่เขาเจาะทั้งเศษดินเศษหินเศษอะไรแหละเยอะแยะไปหมดเลย แต่น้ำไม่ขาดแน่นอนที่ผมบอกอะเจาะที่แรกอยู่ประมาณ 40-50 ปุ่นระดับน้ำมันบ่ขึ้นมาบ่หัน บ่ถึง20 เมตร เห็นไหมครับมันขึ้นมาเพิ่นเจาะที่แรกพอถอดเข็มออกปุ๊บผมส่องเบิ่งนะ อยู่ประมาณพุ่น 40-50 แทบจะแนมบ่เห็นเลย พอตอนเช้ามาเบิ่งมันขับน้ำใหม่มันขึ้นมาบ่ถึง20 เมตร นะ มอเตอร์ตัดแล้วมันร้องแล้ว ควนห่วยเลย เดี๋ยวนะครับรอให้มันเย็นก่อน ใช้งานหนักมาก ทั้งวันครับวันนี้ทั้งวันนะตั้งแต่ที่ท่านลูกค้าเพิ่นมาเอาอยู่ร้านนั่นแหละ2-3ชุดเดี๋ยวผมสตาร์ทรถไว้หน่อยแป๊บนึงนะครับ แจรถอยู่ไหน
ฝั่งนึงฝั่งนู้นอ่ะอยู่กับตัวนั้นบุญนั่นแหละที่ห้อยไว้อ่ะ
โอ้ นั่นละสตาร์ทวอร์มสักหน่อย เบเกอร์ฮ้อนน้ำเลยนะครับนะ แล้วก็ ใส่แบตเบิดมือ เนี่ยที่ผมบอกนะครับได้น้ำดีได้น้ำดีทะลุหินน้ำเลยนะครับที่ผมบอกกันแหละ ใส่น้ำไปอีกถ้าบ่พังบ่ยังใส่ไปอีก หนึ่ง ศตวรรษ ศตวรรษคือ100 ปี นะครับน้ำซึมออกก็สิเบิดหินเบิดหยังนั่นนะ นั่นละหนึ่งศตวรรษ หนึ่งศตวรรษคือ100 ปีหนึ่งทศวรรษคือ10 ปีหนึ่งศตวรรษคือ1,000 ปี จำได้ปะนะนี่ครับจำไม่ผิดประมาณนั้น โอ้ ดีใจน้ำครับ หาบน้ำจนหลังแอนเนาะลุงเนาะ ลุงอายุจักปี ที่ลงคลิปไป65นี่ป้าบางทีไม่เชื่อนะ เนี่ยบางทีไม่เชื่อที่ผมบอกไปนะป้าอายุ71 ปีหน้าตาแกมึง50เห็นไหมนี่แข็งแรงด้วยป้ากี่ปีครับ
71ปี
เอาบัตรประชาชนมาดูหน่อยดู นะครับดูปสแกนี่นะ นี่ ครับ2496นะครับ1 มกรา นะครับนี่เห็นไหม โอ้เดี๋ยวตอนนี้อันนี้ผมต้องแบนนะผมต้องแบนเซ็นเซอร์ไอ้เลข อันนี้เพิ่นไว้นะครับเดี๋ยวผมจะแบนตัวนี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวคนเอาไปทำไม่ดีนะครับนะนี่คือให้เบิ้งแต่ผมให้เบิ้งแค่ เขาเรียกว่าอันนั้นเดี๋ยวผมจะแบนอันไอ้ตัว ไอ้เลขบัตรเพิ่นไว้นะครับนะ นั่นแหละเบิ้งอายุเท่านั้นนะครับ โอ้พี่น้องเอ้ย550ลองกี่ แล้วผมจะเปิดใหม่ ปิดแล้วเปิดใหม่เจ๊ปิดไอ้เบเกอร์ก่อนนะ reset มันก่อน อยากให้เบิ้งน้ำใสนะครับน้ำเอาจนน้ำใสแล้วผมจะลองจนน้ำใสแล้วนะ เดี๋ยวให้ลองจนน้ำใสอาจจะยาวเลยครับคลิปนี้ นะเริ่มตกโหลดแล้วดูน้ำ กำลังไป เพราะว่านี่มันกินกระแสสูงอยู่ อยากกินกระแสสูงหน่อยนี่ครับโวลต์
ปั๊มเต็มไปหมดเลยปั๊ม
1,200 2,600นะครับ8 แอมป์600-700 กว่าวัตต์นะครับถ้าแดดก็จะได้หลายกว่านี้อยู่800-900หรือ1,000ละประมาณนี้แหละ93 โวลต์ ผมอยากให้เบิ่งจนน้ำใสน้ำใสคือน้ำบาดาลแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้คือน้ำเขาล่างน้ำเขาเจาะ ถ้าพอตัดก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปิดจังซี่ละเอาจนใสนะครับตอนนี้เบิ่งคุ้นๆจังซี่เลย โอ้แห้งครับ ลุงยัดนี่ลุงเอาไว้ยัดโยกเข้าไปให้มันอยู่ซี่
เอาตุ่มไว้
แรงดันนะครับผมน้ำแตกทุยใจเลย มันจะเปียกแล้วเราจะลดออกไม่ได้นะครับดินตัวนี้ดินถือว่าดินเบื้องเหนียวอยู่ ดินเหนียวอยู่ครับ พันหน่อยลุงเดี๋ยวเอาจะน้ำใสกับปิดแล้วกับปิดคลิปแล้ว อยากให้เบิ้งนะครับว่าน้ำ <coughs> ขาดบ่ขาดเอาเบิ้งง่ายๆนี่พี่น้องนี่ ขนาดน้ำเขาจ่อมาเนี่ยพุ่นน้องไปพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น ล่างไปพอจักถังเองเบิ้งพุ่น นี่ เอาจนน้ำใสอ่ะจนออกมาเป็นน้ำบาดาลแท้เลยเอา นะครับ ใส่เวลาเนี่ยอยู่ดอกน้อย
เอาสังกะสีทิ่มไปนู่น เดี๋ยวก็จ่อก็ได้ ทิ่มไปนู่น
บางตัวนี้แหละลุงเดินยางเตะ
นั่นละ นั่นแหละ
เอา นี่แหละสูบไปเลยเบิ้งนี่
นี่แหละกูไปรถ
ถ้าแดดแห้งก็ดีนะครับพี่น้องที่ลงหลายๆคลิปอยู่อันนี้คือสวิตช์จิ้งแบตหน่วยเดียวนั่นแหละ จากอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์โมนั่นแหละของผมเนี่ยใส่ไปหลายงานแล้วจนเก่ามันนึงครึ่งคือแล้ว หุงข้าวการน้ำร้อนอยู่ในนั้นเบิดนะครับ ใส่อันนี้ตัดอีกแล้วครับ ตัด ลุงกับเบรกเกอร์ลงก่อนให้ลุงปิดบ้างหัดลงปิดเบรกเกอร์ตัวเดียวนั่นแหละเอาลงก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดใหม่ ร้อนมากนะครับร้อน เพราะแม่นร้อนหรอกก็คือไอ้สายร้อนทำงานหนักนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำเป็นอุปกรณ์ ไฟฟ้าที่กินมากกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า ทั่วไปนะครับ 2-3 เท่าที่ผมบอกเลยนะครับ อันนี้ก็คือปกติแบตก็ไม่มีปัญหาแล้วอันนี้สตาร์ทไว้ให้ลมระบายเนี่ยจังหน่อย นะครับ เอาขึ้นไหม เบรกเกอร์นี่แหละครับอ่อน กินไฟหลาย นะครับต้องรอให้เย็นก่อน ขึ้นบ่ได้ เบรกเกอร์มันร้อนน้ำกินกระแสสูง กินกระแสสูงมาก เครื่องเย็นจังเลย รอสักครู่รอจนเย็นหมดแล้วครับ รอจนเย็นเอาน้ำมานะขวดดิเจ๊ น้ำมาเปิดฝา เราใช้วิธีแบบ ลุยๆกันเลยทีเดียว <laughs> ครับ กินอยู่ครับ ที่ป้าทำไว้เนาะ โอ้ป้าแก้วนุเคราะห์ก็ต้องสนองเพิ่นก่อนนะครับเพิ่นหอบกับข้าวมาโอ้จากตลาด หลายเลย เฮ็ดเองพร้อมอ่ะ คุณนะครับเสียงสี่เลยนะ อ่ะผมลุยแบบนี้เลยพี่น้อง นะ นี่ ดูกันจะ กันตภณคนกินแดดแบบนี้เลยครับผม นี่เลย <laughs> นี่ มาเปิดเลยเบเกอร์เลยพี่โม มาแล้วเร็วด้วย ใช้เวลาไม่ถึง1 นาที น้ำจวกเลย นะครับ มา อยู่เลิกเด้80แต่พอถึง1 นาทีหรอก ไฟขึ้นเท่าไหร่
นะ 14 5ขึ้นอยู่
มาแล้วมาแล้วไม่ถึง1 นาทีหรอกอันนี้คือถือว่าน้ำลึกนะเพราะว่าน้ำดีขึ้นไว้ซื่อๆน้ำขึ้นไว้นะครับ นี่ ไม่ถึง1 นาทีหรอก ปูน ออกมาเรื่อยๆน้ำอยู่ลึกครับผม นู่น นู่น นิ้วหนึ่งนะครับนี่ ในจนใสก็คือที่เบิดแบตไปหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะมาอัดให้เบิ่งอีกรอบนะครับเพิ่นสูบลงสาเบิดมือเลย บ่ขาดแน่นอนระดับ ถึงน้ำขนาดนี้นะ ถึงทะลุหินน้ำขนาดนี้นะระดับที่120เมตร จริงๆตาน้ำก็20เมตรนี่ก็ทะลุไปแล้วเพราะเอาแบบ120เลยครับ 2-3 ตาเลย ครับ นี่ผมเอาน้ำรองไว้แล้วครับพี่น้อง ไม่ร้อนแล้ว น้ำเทใส่เลย <laughs> แบบจ้าๆกันเลยครับอินเวอร์เตอร์โม จะๆกันเลยทีเดียว มาหันเทแล้วโดนปัก ถ้าเครื่องไม่เท่าไรเราจะไหลมาใส่ปลั๊กนะครับ เดี๋ยวไฟลงโค้งโดนดูดคนอีก อยากให้เจ้าใสผมก็ปิดคลิปแล้ว น้ำใสก็ปิดคลิปแล้ว แต่กำลังสูงความร้อนสูงเพราะว่าปั๊มน้ำกินหลาย อุปกรณ์ไฟฟ้า ถ้าแดดได้ยุ่งสิเบิดมือเลยนะครับอันนี้คือแบตหน่วยเดียว ทำงานหนัก ผมต้องบอกว่าปั๊มน้ำกินไฟมากกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป 2-3 เท่านะครับ พอมันอยู่ในแนวริง ใส่กำลังอุ่มน้ำขึ้นมาแห้งเป็น2นิ้วหรือว่าแม่นธรรมดานะ มันต้องเบิ่ง ปัจจัยหลักคือกำลังไฟนะครับเหมือนรถเนี่ยต้องใส่น้ำมัน บ่แม่นมี10ล้อจะไปเติมร้อยเดียวจะไปขนมันออกป่าไว้20-30ตันบ่ได้นะครับ ต้องเบิ่งกำลังแผงก็ต้องถึงน้ำอยากได้น้ำท่อใหญ่ๆนะครับน้ำลึกๆต้องแผงถึงนะ ก็กำลังปั๊มมันสูง มันไฟหลาย มันก็พอดหัวออกพุ่นแล้ว ทีมงานก็ รอ ป้าเพิ่นเลี้ยงเขาแล้วเพิ่นหอบเขามาจากตลาดนะลุงเนาะ <laughs> ว่ามันเอามาขายเนาะ <laughs> เลี้ยงเต็มที่ <laughs> นะครับ70กว่าปีเนาะ แต่ว่าผมสิไอ้แบนไอ้ ขอแบนเลขไอ้นั่นเพิ่นไว้ ครับเดี๋ยวผมสิ ต้องไปตัดต่อคลิปอีก เบิ่งครับ ถือว่าโอเคเลย แต่แดดแห้งกว่านี้ครับหลายคลิปที่ผมเห็นเบิ่งแดดแรงกว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นแค่แบตเตอรี่ที่รองจาก switching นั่นแหละ switching กระแสมันน้อยครับผมได้วัดนิดเดียว นี่ครับขนาดมันออกมาเรื่อยมันบ่มันถามว่ามันขุ่นบ่มันก็ออกมาเรื่อยแต่น้ำมันทันมันผสมกับน้ำใหม่อ่ะ เห็นไหมนะ เนี่ย เขาล้างก็บ่แม่นว่าล้างหลายทำนะลุงเนาะ นี่มันเกินน้ำล้างแล้วเด้นี่ เกินน้ำล้างแล้วเนาะ เกินน้ำล้างแล้ว พุ่นน่ะ น้องมาฮอดพุ่นแล้วครับ <laughs> พุ่น นะ คันใส่ถังนี่ก็จะได้2ถังมาแล้วมั้ง ถัง200ลิตรเต็ม2ถังไปแล้ววะ นี่สม่ำเสมอเลยครับบ่มีหยุดเลยนะบ่มีจืดลงมาเลยนะ เนี่ย ไอ้ที่มันจืดมาคือไฟผมตัดแค่นั้นแหละวีดตัดเลย นะครับเอาผมเอาจนใสจนใสนะครับจนใส แต่ว่าจริงๆบางหม่องสูบเป็นมือก็จะใส นะ อันนี้ก็ถือว่าเลิกแล้วก็เจาะขี้ดินขี้หินขี้ทรายมันหลายแต่ว่าผมอยากให้ลองจังใสจักหน่อยนะครับคือสิใช้เวลาอยู่ ครับ16นาทีกว่าเกือบ17แล้ว ไฟผมก็จักสิเหลือไว้สตาร์ทรถติดซ้ำบ่ <laughs> กระตุกยากซ้ำเอารถไถมาลาก เอาแผงมาชาร์จเนี่ยผมถึงมีแผงอยู่ข้างบนนะ ซันเทครุ่นแรกนะครับนะ อยู่ข้างบนไว้ เวลาแบตเบิดก็จิ้มเขาเดียว ครึ่งชั่วโมง สตาร์ทติดนะครับเวลาไปนอนเขานอนป่านอนเต็นท์กัน ตามคิวเพิ่นนะครับตามคิวเพิ่นที่นัดไว้ที่โอนจองไว้เนาะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ท่านลูกค้าที่มาบอกแต่ละหน้างานมันก็บ่คือกันนะครับ ความยากง่ายปัจจัยภูมิอากาศ แดดฝนต้นหนาวอิหยังก็ว่ากันไปนะครับมันก็มีเลื่อนนะ ลูกค้า นี่ครับ นิ่งตลอดแต่มันสิใสง่ายบ่บางทีสอบเป็นมือสูบเป็นมือแต่ว่าอยากให้เพิ่นบางทีเพิ่นใส่น้ำมื้ออื่นกันน่ะปล่อยลงสระก่อนให้มันใสก่อนค่อยมาใส่ถังไว้นี่ครับสม่ำเสมอเลยนะครับบ่มีตกบ่มีหยังเลยบ่มีขาดบ่มีหยังนี่ที่ผมบอกน้ำบ่ขาดแน่นอนนะครับ นี่เห็นบ่ นิ่งสม่ำเสมอเลยเบิ่งน่ะความนิ่งเห็นบ่ นะครับ นี่มันเกินน้ำล่างแล้ว นะครับเกินน้ำล่างแล้ว อันนี้คือน้ำที่เขาเจาะไว้เบิ่งจากที่เจาะที่แรกอยู่ประมาณ 40-50 เมตรแนมแทบบ่เห็นลึกมาก พอมาเบิ่งมื้อนี้บ่ถึง20เมตรนะมันดันขึ้นมานะครับน้ำไม่ดันขึ้นมามันก็ผสมกับตัวขี้ดินขี้ดอนที่เขาเจาะกันแหละมันก็ขุ่น ครับมันก็ต้องใช้เวลาใส บางหม่องก็ใช้เวลาเป็นแทบเป็นเดือน นะครับบางหม่องก็ใช้เวลา ครึ่งมื้อบางหม่องก็เป็นมื้อบางหม่องก็สูบมาบ่พอ ชั่วโมง ก็ใสใสแล้วก็มีขุ่นมีใสแหน่สลับกันน้ำออกไวนะถ้าน้ำออกไวออกค่อย นี่ เบิ่งครับสม่ำเสมอเลยนะบ่มีตกเลยนี่ผมจับนิ่งๆนะเนี่ย เห็นไหม สม่ำเสมอนิ่งสม่ำเสมอยืดเลยนะนี่เห็นบ่ เอา สิรอใส่พุ่นละ อินเวอร์เตอร์ร้องอีกแล้ว นั่น ฟังเสียง มันใส่สูบรวมบ่ได้ครับเพราะว่ามันกินหลายเพราะว่าอันนี้มันแค่นี่ผมมันน้ำเทใส่ซื่อนะนี่แห้งเบิดละ น้ำเทใส่ยังแห้งเห็นไหม แห้งเลยนี่ อ่ะปิดก่อน อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งคุณอะไรอีกรอบครับผม อ่ะหรือท่านใดสนใจพูดคุยสอบถาม เรื่องระบบโซล่าเซลล์อันใดก็แล้วแต่เดี๋ยวโทรมาสอบถามได้เลยนะครับเบอร์ที่ add ก็คือนะครับ add ด้วยเบอร์ก่อนนะครับเบอร์ใหม่ก่อนนะครับที่เบอร์ 096 284 4450 096 284 4450 กันตภณคนคิดได้นะครับเป็นเบอร์ใหม่เพราะอันเก่ามันเข้าไปได้แล้ว ก็เลยเป็นเบอร์โทรทั้งสองอันแหละนะครับที่เบอร์โทรนะครับโทรได้เลยนะครับนี่ 096 497 5827 แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ โอ้ยบ่ได้ผมหลงขออภัยเป็นเบอร์ทั้งสองนะครับเบอร์ไล่เก่าก็เป็นเบอร์ 064 271 3876 นะครับนี่ก็โทรได้ตลอดสองเบอร์นี่คือเบอร์โทรเลยนะครับ แอดไลน์ก็คือเบอร์ใหม่ผมพันเฮ็ดเสือใหม่ก็คือ 096 284 4450 096 284 4450อันนี้คือเป็นเบอร์เก่าโทรได้ตลอดนะครับ เอา เดี๋ยวลำลากันไปเดี๋ยวมาลงคลิปไปเพิ่นไหมมีเสิร์ชกันฟงกันฟ้ายังให้เรียบร้อยนี่ เสิร์ชดินเสิร์ชกาวใส่ท่อใส่หยังใส นี่ครับผมเสียบง่ายๆลงดินลงกาวเสิร์ชสองสั้นพร้อม เสิร์ชสองสั้นนะครับนี่ โครงเหล็กนะครับลงโครงเหล็กเห็นไหมครับ นี่ นะครับนะ นี่ ปลอดภัยหายห่วง เอา คุณป้าเพิ่นไปหาข้าวให้กินเหรอนะครับผม ขอบคุณครับผม นี่ครับผมนี่เห็นบ่ กินข้าว เพิ่นเฮ็ดเองนะป้าแกงเปื่อเนาะ แกงเปื่อหน่อไม้สดด้วยอย่าทำเองแข็งแรงเลยครับป้า71 ปี นี่ข้าวป้า หนึ่งเอานี่ข้าวเจ้าเนาะข้าวมะลิด้วย แล้วทำนากินเองไม่ได้ซื้อข้าวด้วย ครับ โอ้ขอบพระคุณหลายๆขอ ให้ได้น้ำหลายๆ <laughs> อายุมันอายุยาวๆคนยืนเบิ่งน้ำไปหลายๆเบิ่งนะ แซ่บบ่ปั๊บ คนน่ะเบิ่งนะครับ ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้กินแล้วก็เลยสนองเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจัดไว้ให้เนาะ นะครับ เพิ่น เฮ็ดให้กินเพราะว่าเห็นมาเฮ็ดงานเมื่อยกันนี่ครับ ขอขอบพระคุณป้าแล้วผมก็ซอย เจาะน้ำเนาะ ราคาที่แบบคุ้มบ่ป้าว่าคุ้มบ่
คุ้มจน
น้ำมันเห็นน้ำเป็นจังได บ่ขาดดอกป้าการันตีเลยน้ำบ่ขาด แข็งแรงนะเพิ่นเฮ็ดหยังได้เบิดนี่ครับ71 ปีนะป้านี่ครับ นะครับ นี่ครับ เขาเอิ้นว่า เงินทองนะครับเงินทองกับสุขภาพแม่นบ่ป้าเพิ่น71 ปี สุขภาพคือถ้าสุขภาพบ่ดีเนี่ยบ่มีหยังแน่นอนเบิดมีเงินเท่าใดก็เบิดครับผม
อาจารย์ไปไหน
มีเท่าใดก็เบิดนะครับ
วางตรงนั้นเลยลูกวางตรงนั้นเลยลูกเลย
เอาสุขภาพนะครับเบิ่ง71 ปีโอ้ นี่พี่มุ้ยเอาคือเพิ่นบ่
ไม่ต้องกลัวดอกเออว่ากินเสร็จน้ำ
80 เอากี่ปี
ไอ้นายเห็นน้ำไหมนั่น
108แล้วครับ
<laughs> 108 120ไป
120อ่ะ
120นะครับผม
ร้อยเดียวพอ
ร้อยเดียวอีกนะครับเมืองป่าเยดเบ็ดนี่ก็คือว่าบุญนะครับ บุญอยู่โดนอยู่ไปสบายครับเพิ่นบ่ได้ซีเรียสซ้ำ
คือไอ้เวลา อยู่บ้านอยู่อะไรไม่ได้มาทางนี้ก็เวลาปีหน้าก็อยากกินมะม่วงมะม่วงก็ขับรถมาเก็บเลยเด้อ
ครับ
มาหายายเลย
ปลาก็มีหุ่นเต็มสระบางเขามาเจาะบาดาลเขาว่านบ่ได้มันตัวใหญ่อยู่แต่ว่าฝนมันรินเนาะป้าเนาะ
นี่ก็ไม่ได้ห่วงเลยในบ้านนี่ไม่ได้ห่วงปลา
แข็งแรงลุงเราก็แข็งแรงอยู่แบบสบายโอ้อยู่แบบมีความสุขเบิ่งแล้วลม เบิ่งนี่เสียงลมนะครับ
โอ้กินเราไม่มีอะไรแกล้มกามะม่วงมาเลยไม่ต้องกลัว
อ่ะครับผม สวยต่อ ทีมงานกิน
ไม่ห่วงเก็บแจกเขาจนปีนี่
จนออกหมดแล้วผมค่าแต่ อัดวิดีโอครับผม
ใครมาก็เรียกใครเข้ามา